Magic Keyboard อุปกรณ์ที่จะทำให้ iPad Pro ของคุณลอยได้ เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการรีวิว iPad Pro 2020 12.9 นิ้วไปเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้มาทำตัว Magic Keyboard เพิ่มอีกคลิปหนึ่ง ตอนคลิปที่แล้วเนี่ยเนื่องจากของเขามาไม่พร้อมกัน เราก็เลยต้องรีวิวโดยใช้อุปกรณ์ที่เสริมเข้าไปอย่างเช่น Smart Keyboard Folio นะครับกับตัว Magic Trackpad ถึงจะทำให้ iPad Pro 2020 เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่วันนี้ครับจะมารีวิวของที่เขามาเปิดตัวพร้อมกัน เป็นเซตของเขาเป็นตัวที่ใช้งานคู่กันของเขาเลย นี่คือ Magic Keyboard ครับ Magic Keyboard สำหรับ iPad Pro นะครับมี 2 ขนาดนะครับสำหรับ iPad Pro 11 นิ้วราคา 9,900 บาท และสำหรับ iPad Pro 12.9 นิ้วราคา 11,690 บาท คุณอูสปินนายที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับถึงกับใช้คำว่าราคามหัศจรรย์ <laughs> ส่วนผมขอใช้คำว่าราคาสุดยอด <laughs> จะได้ไม่เหมือนกันนะฮะโอ้โหหลายคนอาจจะอึ้งทึ่งเสียวกันเลยว่าโอ้โหพี่คีย์บอร์ดอะไรเนี่ยทำไมราคาขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูเหตุผลกันครับตอนที่เขาเปิดตัวมาทีแรกนะครับพร้อมกับ iPad Pro 2020 เนี่ยภาพที่เห็นในงานเนี่ยสิ่งที่ทุกคนฮือฮามากที่สุดคือเจ้าคีย์บอร์ด Magic Keyboard ตัวนี้นะมันทำให้ iPad Pro ของเราเนี่ยเหมือนลอยได้อะเนี่ยตรงนี้มันดูน่าทึ่งมากนะครับมัน hover มันยกตัวขึ้นมันอยู่ท่านี้ได้ยังไงผมสงสัยมากดูภาพตอนงานเปิดตัวโอ้โหมันทำให้ iPad Pro มันอยู่ทรงนั้นได้ยังไงแล้วมันจะแข็งแรงได้ยังไงนั่นคือความสงสัยของผมนะครับจนกระทั่งมาเจอตัวจริงเอาวันนี้นะครับหลังจากที่ไปซื้อตัวจริงมาลองใช้งานดูโอ้โหพอจับตัวจริงปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าทำไม Magic Keyboard ตัวนี้ถึงไม่เหมือนเคสคีย์บอร์ดทั่วๆไปราคามันอาจจะสูงกว่านะครับแต่มันก็มีความแตกต่างจากเคสคีย์บอร์ดทั่วๆไปด้วยเช่นกันเคสคีย์บอร์ดทั่วไปอย่าง Smart Keyboard Folio ตัวนี้นะครับเวลาใช้งานเราก็จะสามารถกางออกมาแบบนี้ได้ใช่ไหมฮะนี่ฮะเวลาเราจะตั้งเพื่อพิมพ์ก็งอกลับเข้ามาท่านี้ได้ขณะเดียวกันเราสามารถหงายท้องลงไปแบบนี้ได้หรือว่าพับ เพื่อที่จะใช้งานในรูปแบบของแท็บเล็ตแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันแต่พอเป็น Magic Keyboard นะครับนี่เวลาเราใช้งานทำแบบนี้ครับเราวางลงไปนะครับแล้วเราก็จะกางขึ้นมานะฮะ กางขึ้นมาชึบกางได้แค่นี้ครับเราจะไม่สามารถกางไปมากกว่านี้ได้แล้วนะฮะนี่ฮะมันถูกล็อกไว้แค่นี้เลยถ้าเราอยากจะบิดมุมเราจะใช้บิดด้านบนขึ้นมาแบบนี้ครับเราถึงจะใช้งานในรูปแบบนี้ได้ไม่สามารถกางไปมากกว่านี้ได้นี่คือเหตุผลเรื่องของความแข็งแรงที่ผมสงสัยตั้งแต่ตอนเปิดตัวครับว่าเขาทำให้มันแข็งแรงได้ยังไงทำให้ iPad Pro อยู่ในลักษณะลอยตัวแบบนี้ได้ยังไงนี่ครับตรงบานพับตรงนี้แข็งแกร่งมากไม่สามารถพับออกไปได้นะครับแต่เราสามารถปรับมุมได้นะ เวลาเรานั่งทำงานอยู่บนโต๊ะเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะเราอยากจะปรับมุมให้ iPad ของเราเนี่ยอยู่มุมไหนเนี่ยอันนี้ปรับหงายสุดได้เท่านี้นะครับแล้วก็ปรับก้มสุดก็ได้เท่านี้ทำให้เราสามารถใช้งานได้ปรับมุมได้ตามที่ต้องการเลยนะครับการที่มันกางได้แค่นี้ทำให้เจ้า
Okay.
Magic Keyboard ตัวนี้ใช้งานในลักษณะถือไม่ได้ครับนี่ฮะไม่รู้จะพับไปข้างหลังไม่ได้จะถือใช้งานก็แปลกๆอยู่ท่านี้ใช้งานถืออย่างนี้กางก็ไม่สุดได้แค่นี้เอางงไปไม่ถูกครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือใช้งานไม่ได้ต้องใช้งานวางบนโต๊ะเท่านั้นซึ่งถ้าอยากจะใช้งาน iPad แบบถือคุณต้องถอดออกมาเลยแล้วเวลาจะใช้งานเจ้า Magic Keyboard คุณก็แปะกลับเข้าไปถึงจะเป็นแบบนี้เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า Apple เขาคำนึงถึงความมั่นคงแข็งแรงของเจ้า Magic Keyboard ตัวนี้มากเลยนะครับรวมไปถึงทำให้น้ำหนักของ Magic Keyboard ตัวนี้หนักด้วยมันหนักมากๆเลยนะครับอ่ะแยกออกมานะครับ iPad Pro 12.9 นิ้วนะครับน้ำหนัก 642 กรัมในขณะที่ Magic Keyboard นะครับน้ำหนัก 702 กรัมครับโอ้โห หนักกว่า iPad Pro อีกที่มันต้องหนักกว่าเพราะอะไรเพราะมันจะได้สามารถค้ำจุนให้ iPad Pro อยู่ในท่านี้ได้อย่างมีเสถียรภาพไงครับแล้วน้ำหนักที่มากกว่าเนี่ยมันช่วยถ่วงดุลด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งาน iPad Pro เนี่ยเราต้องมีจิ้มทัชสกรีนด้วยนะครับถ้าน้ำหนักคีย์บอร์ดเบากว่าจิ้มปุ๊บเนี่ยอาจจะหงายเงิบล้มไปข้างหลังได้แต่ตัวนี้นะครับน้ำหนักเยอะกว่ามันเลยถ่วงดุลกันไว้นี่ฮะต่อให้คุณจิ้มแท็บเล็ตรุนแรงแค่ไหนนะคุณจะจิ้มยังไงก็ได้เนี่ยฮะคือจิ้มยังไงมันก็กระเด้งกลับซึ่งชีวิตจริงเราไม่ได้จิ้มรุนแรงขนาดนั้นอยู่แล้วเราก็แค่แตะๆใช่ไหมครับนี่ฮะมันก็จะทำให้มันดูมั่นคงแล้วก็ไม่ล้มไปข้างหน้าถือว่ามั่นคงมาก Magic Keyboard มีพอร์ต USB Type C นะครับเพื่อจ่ายไฟให้ตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ชาร์จผ่าน connector ให้กับ iPad Pro ด้วยนะครับทีนี้มาดูตัวคีย์บอร์ดกันครับปุ่มคีย์บอร์ดก็จะไม่เหมือนนะฮะแตกต่างจาก Smart Keyboard Folio หรือว่าเคสคีย์บอร์ดทั่วๆไปปกติเคสคีย์บอร์ดทั่วๆไปเนี่ยปุ่มจะเล็กแล้วก็ปุ่มค่อนข้างตื้นเวลาเราพิมพ์เนี่ย feeling ในการพิมพ์มันจะรู้สึกว่ามันต้านๆมือแล้วก็กดแล้วไม่ค่อยจมลงไปนะมันรู้สึกว่ากดแล้วมันตันๆก็จะพิมพ์ไม่ค่อยสะดวกแล้วก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่คีย์บอร์ดของ Magic Keyboard ครับเป็นคีย์บอร์ดแบบเดียวกันกับบน MacBook Air เลยขนาดปุ่มเท่ากันแล้วกดไปเนี่ยมี feeling ความลึกมีเสียงด้วยนะครับ เนี่ยติ๊ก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 มีระยะลึกให้ feeling ในการพิมพ์ดีมาก คือถ้าใครที่ใช้ iPad Pro นะครับ แล้วก็เน้นเรื่องของงานพิมพ์ เอาไปทำเว็บพิมพ์คอนเทนต์ เขียนคอนเทนต์เนี่ย โอ้โห คีย์บอร์ดตัวนี้ดีมากครับ ให้ feeling ในการพิมพ์ที่ดีมาก มันดีกว่า smart case ทั่วไปมาก ๆ เลย แล้วตอนกลางคืนหรือว่าแสงน้อยนะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็มีไฟ backlit ด้วยนะครับ ส่องสว่างขึ้นมาให้เราใช้งานได้ในที่แสงน้อย และ Magic Keyboard มี trackpad ด้วยนะครับ เป็น trackpad ขนาดเล็กที่มีขนาดไม่กว้างมาก แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับทำให้เราสามารถใช้งานเคอร์เซอร์บน iPad OS ได้นี่นะครับ บนหน้าจอก็จะมีเคอร์เซอร์ใช่ไหมครับ เราก็สามารถคลิกเปิดนะฮะเปิดปิดทุกอย่างได้นะครับ ใช้ gesture ได้ด้วยนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะอยากจะใช้งาน gesture ได้ 2 นิ้ว 3 นิ้วได้หมดนี่ฮะปัด 2 นิ้วดูรูปนะครับ ถ้า 3 นิ้วก็จะเป็นการปัดทั้งแอปพลิเคชันเลยนะครับ จะเลื่อนเลื่อนทั้งแอปพลิเคชันเลยนี่เห็นไหมฮะหรือว่า 4 นิ้วก็จะเป็นการเปิด Task ขึ้นมานะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ใช้งานได้สะดวกกว่าเดิมมาก ทั้งหมดนี้คือ Magic Keyboard นะครับ คุณผู้ชมได้เห็นแล้วว่ามันแตกต่างจากเคสคีย์บอร์ดหรือ Smart Keyboard Folio ทั่ว ๆ ไปอย่างไรนะครับ คีย์บอร์ดมันดีกว่าคีย์บอร์ดจริงเลยมีtrackpad ด้วย แล้วก็มั่นคงแข็งแรงกว่า นี่คือเหตุผลที่ทำให้มันราคาสูงกว่าเคสคีย์บอร์ดทั่ว ๆ ไป อันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ มีหลายคนนะครับตั้งคำถามมาว่า พี่หลามครับ ผมซื้อ iPad มาใช้งานแทนโน้ตบุ๊กเลยดีไหม โอ้โห คำถามนี้ตอบยากจริงๆ เพราะว่าปริมาณหรือความต้องการในการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ชนิดของการใช้งานมันไม่เหมือนกัน ถ้าคุณอยู่บน iPad ได้นะครับ อย่างเช่นว่าคุณเปิดแอปเท่าที่ iPad มี คุณใช้งานดูหนังฟังเพลงตัดต่อวิดีโอถ่ายรูป หรือว่าวาดเขียนบนหน้าจอ ถ้าคุณใช้งานบน iPad ได้ แล้วคุณอยากจะให้ iPad คุณมันเก่งขึ้น โอเค แต่ถ้าคุณทำงานบางอย่างบนโน้ตบุ๊กซึ่งมันทำบน iPad ไม่ได้ อันเนี้ยก็จะเป็นตัวเปรียบเทียบว่าโน้ตบุ๊กก็คือโน้ตบุ๊ก iPad ก็คือ iPad มันใช้งานแทนกันไม่ได้นะครับ ถ้าความต้องการมันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นดูความต้องการของตนเองให้ดีนะครับว่าเราต้องการใช้งานอะไรกันแน่ แค่เปรียบเทียบเนี่ย เปรียบเทียบได้หลายมุมมาก สมมุติว่าเปรียบเทียบ iPad Pro กับ Magic Keyboard กับโน้ตบุ๊กนะครับ อย่างพวก MacBook Air MacBook Pro เงี้ย เทียบเรื่องน้ำหนักก็ไม่ได้ละโห อ่ะผมยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่า iPad Pro 12.9 นิ้ว น้ำหนัก 643 กรัม บวกกับ Magic Keyboard 702 กรัม เป็นเท่าไหร่ครับ 1,345 กรัม นี่ยังไม่รวม Apple Pencil อีกนะ อีก 18 กรัม <laughs> บวกเข้าไปเป็นเท่าไหร่ 1,363 กรัม เทียบกับ MacBook Air MacBook Air 1,276 กรัมครับ เบากว่า MacBook Air เบากว่า MacBook Pro 13 นิ้ว 1,350 กรัม เบากว่านิดนึง เอามุมน้ำหนักมุมเดียว iPad ก็หนักกว่าแล้ว สู้โน้ตบุ๊กไม่ได้ พูดถึงเรื่องราคาบ้างไหมไหนๆเล่นเรื่องตัวเลขกันแล้วนะครับ ดูเรื่องราคากันบ้างครับ ราคานี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย iPad Pro 12.9 นิ้ว 34,900 บาท บวก Magic Keyboard เข้าไป 11,690 บาท เป็นเท่าไหร่ครับ 46,590 เอาครบเซ็ต Apple Pencil 2 ด้วย 4,490 รวมทั้งหมดเป็น 51,080 บาท นี่คือราคารวมของเซตนี้ ในขณะที่ MacBook Air ตัวเริ่มต้น 32,900 โอ้โหต่างกันเยอะนะฮะ MacBook Pro ตัวถูกสุด 42,900 ราคาก็เปรียบเทียบกันไม่ได้แล้วครับ สิ่งที่ผมจะบอกคือ คุณอย่าเอา 2 อันนี้มาเปรียบเทียบ ถ้าคุณอยากจะใช้ iPad iPad มันก็คือ iPad ครับ มันมีสิ่งที่โน้ตบุ๊กทำไม่ได้ครับ โน้ตบุ๊กทำแบบนี้ไม่ได้ ถือนอนดูซีรีส์บนทีวีทำไม่ได้ โน้ตบุ๊กบางตัวมี touch screen บางตัวไม่มี touch screen ปากกาจดหน้าจอทำไม่ได้ โน้ตบุ๊กมีสเปคบางตัวอาจจะสู้ iPad ตัดต่อ 4K render 4K สู้ไม่ได้ ในขณะเดียวกัน Magic Keyboard มันเป็นอุปกรณ์เสริมครับ ที่จะทำให้ iPad ของคุณเนี่ยทำงานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นทำงานในรูปทรงลักษณะคล้ายๆกับโน้ตบุ๊กได้ โดยการติด Magic Keyboard เข้าไปแบบนี้ แล้วคุณก็พิมพ์งานเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเซตนี้นะครับ ไม่ได้เอาไว้แทนโน้ตบุ๊กหรือว่าไม่ได้เอาไว้แทนอุปกรณ์ใด ๆ ทั้งสิ้น แต่มันเป็นชุดอุปกรณ์ที่ทำให้ iPad ของคุณมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คนที่มี iPad อยู่แล้ว ถามตัวเองดูว่าถ้าคุณต้องการพิมพ์คีย์บอร์ดที่มัน feeling ดีแบบนี้มี trackpad ด้วย แล้วทำงานบนโต๊ะได้ด้วยนะครับ มั่นคงแบบนี้เลย คุณก็ควรจะซื้อ Magic Keyboard แต่ถ้าคุณไม่มี iPad ไม่มีอะไรเลย แล้วคุณจะซื้อโน้ตบุ๊กคุณไปซื้อโน้ตบุ๊กครับ